พี่นกสวัสดีครับ
เอาสวัสดีจ้ะกำลังมองอยู่
คนละงานคนละงาน
ดีครับ ดีดีดีเล่นไปก่อนเลยครับ
เอาไว้ เสื้อบอล
จะเป็นโอลิมปิกในครั้งแรกของพวกเขาหรือว่าพาราลิมปิกเกมของครั้งแรกของพวกเขาด้วยแต่ไม่ว่าอะไรจะรู้สึกว่าการซ้อมกีฬาจะง่ายกว่านะคะสำหรับน้องๆนักกีฬาเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันอีก 18 สิงหาคมถึง 8 กันยายน 2567 เพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับในมหกรรมกีฬาทั้ง
ผมมองดูว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทีมงานเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าในช่วงที่เราอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับเราก็ต้องมีการติดต่อสำหรับ เครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับซึ่งได้สนับสนุนทั้งอาหารและการมีเหตุการณ์อะไรที่ ต้องติดต่อหรือประสานงานกันในทีม
นักกีฬาของพวกเราเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าพวกเรานี่ เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวแล้วก็ครอบ
มาตลอดเนี่ย เราได้ยินเสียงของทุกคนนะครับปีที่ 8 แล้วเนี่ยเรายิ่งภูมิใจและดีใจมากกว่าเดิมอีกครับผมจำตัวเลขไม่ได้แต่หลักร้อยล้านคน 300-400 ล้านคนใช่ไหมครับ
นมกดเลือดใหม่ไซมินิพร้อมปาดทุกการแข่งขันค่ะคนนี้ คนต่อมาค่ะ
รุ่นใหญ่อย่างนี้ครับหนูก็รู้สึกว่าต้องเพิ่มความแข็งแรงช่วงนี้ก็ต้องเลือกกิน
ก็ว่างๆก็ดูค่ะ <laughs> ชอบแบบ
เนี้ยค่ะ อาการบาดเจ็บก็ จะซ่อมแซมไม่ทันก็จะเลือกโปรตีนแล้วก็
ปาดโค้งสุดท้ายอย่างที่หนูเป็นคิดพวกพี่ไม่ติดนะพวกพี่ยินดีมากเลยนะคะเริ่มต้นกันก่อนเลยเป็นยังไงบ้างตอนนี้ความพร้อมของแต่ละคนในการฝึกซ้อม โอเคเดี๋ยวเราหลบก่อนเดี๋ยวเราหลบก่อน ได้ไว้ค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะเราจะส่งกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนในการแข่งขันค่ะ